เอ๊ะ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys อี พี นี้ครับผมอยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับ กับหมวก Optimus Prime นะครับ ใบใหม่จาก Killerbody ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ออกมา สองสาม เดือนที่แล้วนี่แหละนะครับ ตอนที่เห็นก็ตกใจ เฮ้ย re ออกมาใหม่อีกแล้วเหรอ เพราะว่าของรุ่นเก่าเนี่ยมันหมด out of stock ไปนานอยู่เหมือนกัน ตอนนั้นที่รีวิวไปก็น่าจะมีประมาณ สองสาม ปีแล้วนะครับ และตอนนั้นก็เคยบอกไว้ว่าลูกเล่นมันน้อยไปหน่อยนะตอนนั้นมันจะมีแค่เสียงนะแล้วก็มีไฟนิดหน่อยอะไรแบบนี้แต่หมวกอะสวย Killerbody ก็เอาหมวกเวอร์ชันเก่านี่แหละมาทำใหม่แล้วเพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะเหมือนจริงมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวไป unboxing ดูกันนะว่ามันว้าวยังไงเจ๋งกว่ารุ่นเก่ายังไงกับ Optimus Prime Helmet จาก Killerbody นี่ก็เป็นกล่องรุ่นใหม่เลยนะครับ ข้างหน้าก็เป็นนี่เลยโลโก้ Autobots ด้านข้างก็เป็น Autobots ข้างหลังนะจะเป็นรายละเอียดนะครับ Bumblebee Transformer Series จะมีภาษาจีนนะครับปนกับภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะแน่นอนลิขสิทธิ์นะครับ collab กันกับ Hasbro ลิขสิทธิ์แท้นะครับอ่ะมาแกะเห็นแล้วว่ามันจะเป็นกล่องโฟมรุ่นใหม่แล้วเดี๋ยวนี้นะ ตอนหลังที่มี Megatron มิรง Mirage มานะ Killerbody Transformer แล้วก็อีกค่ายหนึ่งที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือ robosen นั่นเองนะครับ นี่สไตล์จะเป็นแบบนี้แล้ว สวยงามกับกล่องโฟม Fruit Transformers โป ซุป twenty twenty-four Killerbody All Right Reserve ปึ้ง นี่เลยคู่มือกับรีโมทหนึ่งชุดนะครับ และก็หัวปลาออฟเราอยู่ในนี้ ตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงหมวกเนี่ย Transformer Killerbody นี่ก็คือไปที่ ห้า แต่เป็นแค่สี่ Character เพราะว่า Optimus Prime ซ้ำ ฉะนั้นมันก็จะมี สี่ หมวกหลักๆ เดี๋ยววันนี้จะได้เห็นกัน สี่ ใบครบเลยด้วยตอนท้ายนะครับ สิ่งแรกเลยที่อยากรู้นี่ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็คือชิ้นนี้จะต้องเป็นนะเสียบเข้าไปซ้ายขวาเวลาใส่นะมันจะติดตรงแก้มนิดนึงนะครับ ดูรวมๆแล้วตอนนี้ น่าจะเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ สีเสือก็ทำเป็นแบบว่าทะลงถลอกมาเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวดูสีกันใกล้ๆก่อนครับอ่ะอันนี้ขาตั้งอันเดิมนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นใช้กับ Autobots นะครับ ก็คือวางได้ทั้ง Optimus Prime Bumblebee แล้วก็ Mirage นะครับ ขาตั้งเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท มันเป็นลำโพงบลูทูธด้วยนะครับ เสียบสายนะ Micro ยู เอส บี ด้านหลังแต่เสียงก็ไม่ได้ว้าวอะไรมาก เดี๋ยวจะเอานี่เลยหัวปะออฟเราเสียบเข้าไปจะได้ดูกันชัดๆนะ มันมีฐานมันถึงจะเท่เขาขายแยกกัน นี่เลยฟรึบนะ ก็อย่างที่บอกว่าหัว Optimus เหมือนเดิมนะ สีน้ำเงินมาตัดกับสีเงิน มี Weathering นะ รอยเหมือนถลงถลอก battle มาเรียบร้อยนะครับ วัสดุก็คือพลาสติกนี่แหละ ทั้งหมดเลย เอ บี เอส นะครับ แล้วก็จะมีลูกกระตานะ มีไฟ มีเสียงแน่นอนนะครับนะมีรีโมท Autobot กดสั่งการด้วยรีโมทได้ แล้วก็จะมี touch sensor อะไรประมาณนี้นี่แหละรุ่นใหม่นะครับ ตัวหมวกเนี่ยจะต้องใส่ถ่านที่ด้านบนนะที่เดิมเลย นี่เลยอยู่ข้างบนตรงนี้แล้วก็เป็นช่องใส่ถ่านนะครับ ใช้ สอง เอ สี่ ก้อนนะครับ เอาละครับใส่ถ่านไปเรียบร้อยแล้วนี่สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงกลางหน้าผากนี่กดเข้าไป เป็นยังไงอ่า
I am Optimus Prime.
What's up Optimus Prime นี่เลยครับตาไฟขึ้นมาแล้วเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ เมื่อก่อนรุ่นเก่าตรงปากตรงนี้มันจะไม่มีไฟ แต่ตอนนี้เขาใส่ไฟมาแล้วเหมือนจริงยิ่งขึ้น แล้วก็มีนี่เลย voice command นะครับ เดี๋ยวลองดู Optimus Prime
I am Optimus Prime.
Close the eye light ปิดแล้ว Open the eye light. Enter battle mode. โอ้ โอ้ ตรงนี้เป็นสีแดงด้วย แต่นี่เลยที่หูตรงนี้เห็นไหมครับ มีไฟอีกสองข้าง เมื่อก่อนรุ่นเก่าไม่มีนะครับ ตรงนี้ไฟ ตรงนี้ปากเป็นแดงหูก็แดงด้วย Dismiss battle mode แล้วเห็นอะไรไหม หู
I am Optimus Prime.
หูหมุน
Leader of
Start up energy นี่ เฮ้ย มีไฟตรงนี้อีกจุดหนึ่ง โอ้ Shut down energy เฮ้ย เดี๋ยวนะ Start up energy มีไฟตรงนี้ด้วยที่หู อันนี้ไฟเพิ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจุดนะครับ ข้างหลังไม่น่าจะมีไฟ อ่ะ ว้าว Shut down energy โอ้โห เดือด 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 และก็จะมีสั่งนี่เลย play the lights
Autobots, transform and roll out.
อันนี้รุ่นเก่าก็พูดอันนี้ แนะนำตัวเองแล้วก็บอกแค่นี้สองประโยค แต่รุ่นใหม่พูดเยอะขึ้น play the lights
Where E one three seven. My name is Optimus Prime. Your autonomous robotic.
นี่เลย เก้า ประโยคที่ Optimus จะพูดนะครับ นี่ Good luck soldier I'll buy you some time อ่ะแจ๋ว แล้วก็จะมีรีโมทใช่ไหมกดนี่ สั่งนี่เลยเป็น Energy Mode Shutdown นะแล้วก็จะมีการให้สั่งให้พูด
Autobots, transform and roll out!
ด้านในเออลืมให้ดูมันก็จะเป็นอารมณ์ฟองน้ำกันกระแทกมาปิดไม่ได้เห็นสายฟงสายไฟอะไรก็โอเคเรียบร้อยระดับหนึ่งนะครับ มานี่เห็นไหมใส่ไม่เข้าแบบนี้ เราจะต้องแกะอันนี้ออกก่อนเหมือนเดิมซ้ายขวา และตอนใส่นะประกบเข้าไปโคตรยาก <laughs> โอเค เรียบร้อยอ่ะเหมือนเดิม feel นะครับ เห็นนะ แต่จะเป็นแบบว่ามีพวกที่เป็น part อ่ะเออจะเห็นเป็นเหมือนตะข่งตะข่ายอะไรประมาณนี้ อ่ะไหนดูความสามารถตัวเองซิจะใส่กลับเข้าไปได้ไหม โอ้ย ได้แล้วกว่าจะได้ อืม อ่ะ ปุ่มกดตรงกลาง อึ๊บ
I am Optimus Prime.
เซนเซอร์ อ๋อติดแล้ว โอ้ โอ้ เฮ้ย นี่ไง I am D J Ten Smith the leader of Autobots <laughs> ใบใหม่เจ๋งกว่าเดิมเยอะเลยครับผมนะอย่างที่เห็นเลยไฟเพิ่มขึ้นหลายจุดที่ปากแล้วเปลี่ยนสีด้วยแดงกับน้ำเงิน หูหมุนได้มีไฟนะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงกลางด้วย แล้วก็เสียงพูดได้ถึง เก้า ประโยคของเก่าพูดแค่ สอง แล้วอันนี้เรามี voice command ด้วยสั่งให้มันพูดได้ ใช่ไหมมี touch sensor เปลี่ยนระบบเป็น voice changer อันนี้ก็สนุกอีก สิ่งที่หายไปจากของเก่าก็คือรุ่นเก่าเนี่ยหมวกมันจะเป็นลำโพง Bluetooth speaker ในตัวเลย ข้างหลังมันจะมีปุ่มปรับ volume เสียงอะไรอย่างเงี้ยเขาตัดออกไม่มี Bluetooth speaker แล้วใส่เป็นลูกเล่นของหมวก เออ make sense เจ๋งกว่าเยอะ ลืมบอกราคาใช่ไหม ใบนี้บนเว็บ Killerbody อยู่ที่ หมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับ ยังไม่รวมชิปปิ้งกับภาษีนะ ของเก่ามันอยู่ หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทตอนนั้น เออ ราคาก็ต่างกันรุ่นเก่าเนี่ยหมดแล้ว และรุ่นใหม่ตอนนี้ยังสั่งได้อยู่ใครอยากได้นะหมวก Optimus Prime นะครับ ก็ไปดูบนเว็บ Killerbody ได้เลยครับ ครบแล้วครับทั้ง สี่ ใบ Transformers Helmet จาก Killerbody ใบแรกเลยนะที่ได้มาหลายปีแล้วกับ Bumblebee นะครับ แล้วก็ Mirage Megatron และ Optimus Prime ใบใหม่ครับนะราคาแต่ละใบไม่เท่ากันฐานต้องซื้อแยกหมด แพงสุดคือเจ้า Megatron นะครับ หมวกนี่อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน กว่าบาท ฐานนี่อยู่อีก หกพัน กว่าบาท Megatron นี่ สองหมื่น กว่าเลย ตัวอื่นเนี่ยบวกฐานอยู่หมื่นกว่าบาทนะครับนะก็แฟนๆ Transformer ถ้าอยากมีสวยเก็บตั้งโชว์เล่นสนุกนะครับ พวกนี้รุ่นใหม่เนี่ยมันจะใส่ถ่านที่หมวกแล้วก็รีโมท จะมี Bumblebee อันเดียวที่เป็น rechargeable เสียบ micro ยู เอส บี ชาร์จนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแอบ ชอบใส่ถ่านมากกว่า ชาร์จยากลำบากมากเวลาถ่านหมดแล้วจะเล่นทีก็ต้องรอชาร์จอีก เมื่อกี้ก็เอาไปชาร์จมารอไว้อยู่นะ ถามว่าใบไหนเจ๋งสุดเท่าที่เล่นมา bumblebee เจ๋งสุดแน่นอน เพราะว่าหน้ากากมันเปลี่ยนได้เปลี่ยนหน้าได้ แต่ไอเนี้ยมันเป็นล็อตแรกรุ่นแรกเลย มันเป็นภาษาจีน ทุกวันนี้ก็จำไม่ได้แล้วสั่งการ voice command ภาษาจีนยังไง ไม่แน่ใจรุ่นใหม่นะ รู้สึกว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วนะ Killerbody เปลี่ยนแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ถ่านเล่นให้ดูจะได้เห็นภาพกันอีกสักหนึ่งรอบครับไปดูกันเลย ฟูฟนี่เลยความเท่ของ bumblebee นะครับผมหน้ากากเปลี่ยนออกแล้วบันเจ๋งนะ Mirage
The name's Mirage.
Megatron Megatron
I am Megatron.
Optimus Prime
I am Optimus Prime.
Bumblebee
The name's Mirage.
เอาละครับก็ประมาณนี้เลยนะกับหมวก Transformer จาก Killerbody นะครับผมนะใครอยากดูรีวิวเต็มๆก็แยกทำคลิปให้ดูหมดแล้วก็ย้อนกลับไปดูที่ playlist Transformers ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนใครอยากได้อยากจัดนะก็ไปจัดกันได้ที่เว็บไซต์ Killerbody เลยนะ อนาคตก็รอดูกันต่อไปครับ ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยใครออกมาอีกนะ คิดว่าเขาน่าจะทำใครออกมาอยากให้ทำนะ Transformer ตัวไหนออกมาอีกเดาไม่ถูกเหมือนกันก็รอติดตามข่าวจาก Killerbody หรือว่ารอดูที่ช่องนี้ก็ได้นะครับทุกคนเอาล่ะ Autobots Roll out.